ฝนตกอีกแล้ว ไปเฮ็ดงานฝนตกอีกแล้ว โอ้ เขาว่ามันสิเบิดยามฝนแล้ว บ่เบิดเทื่อเหาะ เอ๊ะ ปีนี้มันตกนำอีหลี นี่ คันบ่วันเว้นวันก็ว่ามันเก็บซุมื้อพุ้นละนี่นะ น้ำเลยขึ้นอีกบ่น้อเนาะ มักท่วมดีก็เดือนกันยาเดือนตุลานี่ท่วมดีพี่น้อง ผู้ใดอยู่มอน้ำเลยรายงานสถานการณ์เบิ่งด้วย ตอนนี้นี่เหตุการณ์บ้านเมืองเป็นสะใด แต่ว่ามันตกโคบๆ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เลยนี่นะ โอ้ย หลับแซบเป็นตาหน่ายเลย ความจริงวันนี้ไม่อยากตื่นเลยนะ <laughs> โอ้ย ชีวิต ทำไมต้องทำงานด้วย มีเงินจักพันล้านหมื่นล้านเด้เนาะ สินอนกองดากอยู่บ้านพุ้น ถ่ายข้อยแหน่ ถ่ายข้อยขับรถไปเฮ็ดงานแหน่ ผู้ฮ้ายบ่ ผู้ฮ้ายบ่ โอ้ยเว้ย ตากล้องก็บ่ตอบ <laughs> ตากล้องมื้อนี้ตากล้องเป็นกึก <laughs> ขับรถไปทำงานตอนเช้า วิถีชีวิตคนทำงาน ถ้าคนรวยก็จะนอนอยู่บ้าน นี่นะ ฝนตกเนี่ย โอ้ย นอนแซบตาหน่ายเลยนี่นะ เอาละเนาะ ถ่ายนานหลาย เดี๋ยวมันจะอำพี่อำน้อง มันผู้ฮ้าย โอ้ย โอ้ย รถติดยาวแท้เนาะ เนาะ ทันบ่เนาะ บัดนี้เนาะ ตอนนี้อยู่ฮอดสามแยก กม. 0 จุดเริ่มต้น กม. 0 ไปเชียงคานก็นับหนึ่งอยู่นี่ ไปด่านซ้ายก็นับหนึ่งอยู่นี่ ไปขอนแก่นก็นับหนึ่ง โอ้ บ่แม่น นับศูนย์อยู่นี่ เอา ปัดแม่กระจกมามืดมัวแท้ มืดมนอนธการแท้ สิตกอีกโดนบ่น้อเนาะ หมอลำก็เริ่มเปิดฤดูกาลแล้วเด้อ ผู้ใดสิมาหาคุณหมอเด้อ ผู้ใดเป็นคนป่วยสิมาหาคุณหมอเด้อ วันที่ 20 เท่าไหร่วะ 21 ติเหรอ 21 นะ คุณหมอจะมาบิ๊กซี ปฐมบันเทิงศิลป์ เดี๋ยวผมจะคอนเฟิร์มให้อีกรอบหนึ่งนะ ว่าใช่หรือเปล่า เนี่ย เดือนกันยาเนี่ย 21 กันยา ปฐมบันเทิงศิลป์อยู่บิ๊กซี
ลงเลยไหม
เอ๊ะ เรา
ได้อยู่นะ
ฝนมันสิบ่ตกติวะ นี่นะ ฝนมันตกซุมื้อซุมื้อ มื้อนี้กับปฐมเปิดฤดูกาลก็ วันเปิดฤดูกาลของปฐมบันเทิงศิลป์พวน อยู่เกาะกลางบ้านผือ อำเภอพลับ จังหวัดขอนแก่นว่ะ เขาเป็น FC หมอลำ <laughs> หมอลำเขาได้เปิดฤดูกาลแน่ ถามข้อยโลด วันนี้วันที่ 19 เนี่ย เปิดฤดูกาลของปฐม แล้วก็เปิดฤดูกาลปฐมฤกษ์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย คุณนะ ขอเน็ตข้อมูลคอยเน้นเปียกดิ เป็นยังไงไหม นะ เนี่ยเห็นยังแม่ค่อยนะ เปิดปัดปิดน้ำข้นอยู่ ตอนนี้เราใกล้ถึงหน้าโรงพยาบาลเลยแล้ว เราถึง ก.ศึกษาภัณฑ์อยู่ ฝนก็ตก รถก็ติด ค่อยไปค่อยมาเด้อพี่น้อง ขับรถขับลานะ แห่งทางภูทางผาถนนมันสิมื่นแน่เด้อ มันมื่นขี้ยาง ด้วยรักและเป็นห่วง บ่ว่าแต่ในเทิงภูเทิงผาดอก ในเมืองก็ค่อยไปค่อยมา ถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้ว โอ้ ข้อยเคยเห็นคนเกิดอุบัติเหตุยามฝนตก มันลงไปเบิ่งยาก มันเปียกพี่น้อง บัดนี้คนเจ็บคนป่วยอยู่กลางถนนเปียกก็เบิ่งยากบัดนี้นะ โอ้ย ยากลำบากเก่ง อุบัติเหตุตอนฝนตกเด้ มิฉะนั้นแล้วค่อยไปค่อยมา ด้วยรักและเป็นห่วง จากเซียงอึ่ง เที่ยวเลยแชนแนล สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปิดแม่คุณแม่
ไฟแดง